เปิดตัวแล้ว Huawei Nova 13 Series มาพร้อมดีไซน์แฟชั่น ใช้ชิป Kirin 8000 ให้กล้องหน้า 60 ล้านพิกเซล นอกจาก Huawei Mate X6 แล้ว ในงานเปิดตัวใหญ่ของ Huawei ก็ยังมี Huawei Nova 13 Series รุ่นกลาง เปิดตัวด้วยเช่นกันครับ ที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแฟชั่น phone ดีไซน์สวย ฟีเจอร์กล้องครบเครื่อง โดยที่ Huawei Nova 13 Series มาพร้อมดีไซน์แฟชั่นเก๋ๆ เน้นความบาง มีเรื่องหมด 2 รุ่นคือ Huawei Nova 13 มีความบางเพียงแค่ 6.98 มิลลิเมตร และ Huawei Nova 13 Pro มีความบางเพียงแค่ 7.82 มิลลิเมตร ซึ่งจุดที่แตกต่างกันของดีไซน์จะอยู่ที่ Nova 13 ให้กรอบเหลี่ยมหน้าจอ ฝาหลังแบบแบน ส่วน Nova 13 Pro กรอบมนหน้าจอ ฝาหลังโค้ง โดยทั้งคู่มีให้เลือกหมด 3 สีเหมือนกันคือ สีเขียวตะกั่ว สีขาวและสีดำ มีหน้าจอ